มาวินหน่อย สู้กันไม่ได้ครับ อ่าทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับ เราเจอกันที่สนามสวนสาธารณะสาทรเลยนะครับเป็นเทพโยคัมภีร์ตะกร้อนะครับเจอกับเจ้านาวินน้อยนะครับเป็น เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ ครับนาวินว่าไงหลังเท้ามาเจ้าโอ้โห เราอยู่มุมนี้นะครับเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้กัน เจ้าของไก่แจ้อยู่ข้างหลังฝั่งนู้นจะเป็นของเจ้า เป็นตะกร้อบางกอกคอมพิเชียลนะครับแฮมน้อยร้อยจุดนะครับทักทายคุณไพฑูรย์นินเรืองศรีนะครับ ได้อยู่มุมนี้นะครับมุมเฉียงเฉียงนะครับ ทักทายทั้งสิบสี่ท่านนะครับในเพจ นะครับทักทายคุณพูด เหมือนที่ทำเหมือนเดิมนะครับเราอยู่กันที่สาทรนะครับ แต่ก็เจ้าเทพโย เดี่ยวแปรกับเจ้านาวินน้อยนะครับ เอาเปิดเอา ใช่ครับกระตุกครับเพราะมีหลายเครื่องอยู่ใกล้ๆกันครับตอนนี้มันต้องแย่งสัญญาณกันแหละครับตอนนี้ เดี๋ยวครับเปลี่ยนมุมก่อนนะมุมก่อนนะครับ เปลี่ยนมุมนี้นะครับ สัญญาณเน็ตแย่งกันนะครับตอนนี้มีหลายเครื่องนะครับอยู่ในสนามนะครับ โอ้โหเทพโยไม่ข้ามนะครับโอ้โห เอาละครับมุมนี้กระตุกหรือเปล่าเพื่อนสมาชิกอยู่ทางบ้านตอบให้หน่อยครับ มีหลายเครื่องนะครับถ้าใครเน็ตแรงกว่าจะดูสัญญาณหมด ใครเน็ตอ่อนกว่าโดนกระตุกแน่นอน ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับ หามุมแล้วครับตอนนี้มันยังเฉียงหน่อยก็ต้องเอาแล้วครับเพราะไม่งั้น เน็ตโดนดึงสัญญาณกันแล้วครับตอนนี้ ครับเจ้านาวินน้อยจะหมดแรงนะครับตอนนี้โอ้โหนั่งแล้วครับ ทักทายทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมินบัวขาว หกต่อสี่ครับนาวินนำนะครับ โยรับเปิดขึ้นมาว่าไงปาดโดนเกี่ยวนาวินโอ้โห ปากเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยดีโอ้โห เอาละครับ เจ็ดต่อสี่นะครับ เอาเสิร์ฟออกนะครับโอ้ ออกหรือลงครับเอาออกนะครับ สี่ต่อเจ็ดแล้วก็เอาเจ้าโยเสิร์ฟไม่ข้าม เจ็ดต่อสี่นะครับเอาเสิร์ฟไป เสิร์ฟออกนะครับ สี่ต่อเจ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเอายก ปักเขาให้หยอดไม่ข้ามโอ้โห ของนาวินแก้ไขไม่ข้ามนะครับทำให้เทพโยนำมาตามมาอีกหนึ่งแต้ม เป็นห้าต่อเจ็ดนะครับ เอาทักทายคุณโกมลนะครับเอาเจ้าโกมล เตี้ยเตียงต่ำหรือ นี่นะครับเจ้าโกมลนะครับ ปกติจับคู่กับเจ้าเตยหรือเจ้ากอเลียนะครับทักทายเจ้าโกมลนะครับ เอฟ ซี เทพโยบอกว่างั้น ครับเจ้านาวินหยอดเบาๆโอ้โห เทพโยแต้มตามนะครับเจ้าโกมล ตอนนี้นาวินแต้มนำอยู่ที่เจ็ดต่อห้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวเราอยู่ที่สนามสวนสาธารณะสาทรเอาโอ้โหเสิร์ฟดีนะครับ เจ้านาวินน้อยเสิร์ฟเทพโยเปิดไม่ขึ้น เอาแล้วครับตอนนี้นำแปดต่อห้า เอาเสิร์ฟไปเทพโยเปิด ยกขึ้นมาเทพโยหยอดโอ้โหกระทืบบังหลังนะครับ ลูกเสิร์ฟห้ามิติใช่ไหมครับป๋ามันจะห้ามิติหรือไม่ห้ามิติไม่รู้ตอนนี้เทพโยแต้มตามนะครับ เอาทักทายเจ้าแจ้นะครับคือแจ้พุทธวงศ์นะครับ เสิร์ฟมานาวินเปิด นาวินยกว่าไงกระทืบเบาๆเรียบร้อยดีโอ้โห ทักทายเจ้ากบวนบอกเทพโยดึงอยู่ดึงดึงจะไม่อยู่นะครับตอนเนี้ย แปดต่อห้า เอาเสิร์ฟไปเทพโยเปิดเทพโยยกเข้ามา โอ้โหเตะมาซันแบ็กดีนะครับโอ้โหเอาแล้วครับ ถ้าเทพโยไล่ทัน โอกาสจะแซงมีนะครับอยู่ที่ว่าใครจะหมดแรงแผ่วปลายก่อน ทักทายทั้งยี่สิบเจ็ดท่านนะครับ มีกี่คู่ครับดูกันยาวๆก็ดูไปเรื่อยครับจนถึงประมาณสามทุ่มนะครับ ก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆก็แล้วแต่นักกีฬาจะจีบเหลี่ยมเตะกันได้ครับ เอาเทพโยเสิร์ฟมานาวินเปิด เอานาวินยกนาวินว่าไงกระทืบไปโดนเกี่ยวเอายังไม่เสียนาวินว่าไงมงไปโดนเจ้าเทพโยเกี่ยวติดโอ้โหปาดนรกมาเอาแล้วเอาแล้วครับ โอ้โหเสียงตบมือจากข้างสนามเป็นกำลังใจให้เทพโย เอาแล้วครับ มีหลายคู่นะครับอยู่ในสนามมีน้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์มากับคุณพ่อนะครับท่านเล็กเขียงหมูกับน้องแบงค์นะครับอยู่ในสนามนะครับ นาวิน เค บี พี เจ้าตีมอสยามปอกภูกระดึง เทพโยเซิร์ฟมานาวินเปิดเอานาวินยกว่าไงซันแบ็กเรียบร้อยโอ้โห ทักทายยังยี่สิบหกท่านนะครับเราเจอกันที่สนามสวนสาธารณะสาทรนะครับ สวัสดีครับ เอาเสิร์ฟไปเอาอ๋อครับ ใช่ครับสุดยอดลูกเมื่อกี้เทพโยคุกคิกคุกคิกนะเอาตัวรอดได้นะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิด เอายก ปากเขาให้เรียบร้อยโอ้โหโดนกระทืบแล้วครับ ตอนนี้เจ้านาวินน้อยนำอยู่นะครับ แปดต่อหกนะครับนาวินนำอยู่แปดหกนะครับ เทพโยยกเข้ามาเทพโยว่าไงเอามง นาวินเปิดเปิดล้นนะครับ เทพโยเอาว่าไงปากเขาให้โดนเกี่ยวโอ้โห เทพโยแต้มตามนะครับหกต่อแปดนะครับเทพโยตามหกแปด เทพโยเสิร์ฟมานาวินเปิด นาวินยกว่าไงเฉียวเรียบร้อยโอ้โหทักทายอย่างยี่สิบสามท่านนะครับ ได้รับการสนับสนุนในการไลฟ์สดโดย ป่าพงนะครับเดชนาผู้สร้างนะครับผู้จำหน่ายสีอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างย่านประชาอุทิศทุ่งคู่นะครับ ใครหรือเพื่อนสมาชิกที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะต่อเติม ฝ้ากระจกอลูมิเนียมนะครับติดต่อเดชนาผู้สร้างได้นะครับ เสื้อพิมพ์ลายนะครับโดยบ่าวเต้ยนะครับหรือสุวิชัยนะครับ เจ้าของเสื้อพิมพ์ลายบริษัท เอส ที Sportwear นะครับ ติดต่อได้นะครับที่บ่าวเต้ยนะครับ แต้มยังตามอยู่นะครับเทพโยตามอยู่ที่หกต่อแปด เอาเสิร์ฟมา นาวินเปิดนาวินยก กระทืบไปแล้วโอ้โห กระทืบแบบนี้แล้วใครจะเกี่ยวขึ้นล่ะครับ เอาทักทายคุณวิรัตวงศ์ศรีพรม ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เอาทักทายเจ้า หมูในนะครับ เอามวงมาโดนเกี่ยวโอ้โหยกเข้าไปว่าไงกระทืบ เรียบร้อยกระทืบดีนะครับ น้องเขาเหงื่อเต็มแล้วนะครับน้องนาวินน้อยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ตะกร้อบางกอกคอฟฟิเชียลนะครับโดยแฮมน้อยร้อยจุด นี่นะครับจุดรอนะครับ ย่านสนามสาทร ต้องยืนห่างๆกันนะครับไม่งั้นเสียงแทรกเข้ากันหมดเทพโยเปิด เทพโยยกเข้ามาเทพโยมงแก้ไขมาโอ้โหมงดีด้วยมา เอาออกนะครับกรรมการชี้ออกนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาเทพโยว่าไงมงมาเรียบร้อยมงหัวเบี้ยวนะครับ ทักทายคุณหมูในนะครับทักทายคุณวิรัตวงศ์ศรีพรมทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับคุณพูดเหมือนดีทำเหมือนเดิมนะครับ และทักทายเจ้าโกมลนะครับ เจ้าโกมล เตี้ยเต็งต่ำทุ่งรังสิตนะครับเอาเสิร์ฟมานาวินเปิด นาวินยกนาวินว่าไงซันแบ็กไปโดนโอ้ย ทักทายทั้งสามสิบห้าท่านนะครับที่อยู่ติดตามกันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวเอาทักทายเจ้าต้นดินแดงนะครับคือสุรศักดิ์นะครับ สุรศักดิ์จันหอมนะครับ สิบต่อหกนะครับเอาเสิร์ฟไปเทพโยเปิด เอายกเข้ามาเทพโยว่าไงเขียวมาโดนนาวินเกี่ยวหลังเท้ายกเข้าไป กระทืบไปข้างหลังออกโอ้โห เอาทักทายคุณสุวิชัยนะครับหรือบ่าวเต้ยนะครับเจ้าของเสื้อ เอส ที Sportswear นะครับใครต้องการเสื้อติดต่อนะครับ คุณสุวิชัยได้นะครับนาวินน้อยมากับใครวันนี้โอ้ยป๋าไม่รู้จักครับแต่เห็นหน้าอาจจะรู้จักครับ เดี๋ยวผมถามชื่อให้นะครับ นะนะ นะ ทักทายคุณโทนี่ครับบ่าวเต้ยถามมานาวินน้อยมากับใครบ้าง
มามาพวกชุดทหารเรือ พวกบ๊อบบี้พวกอะไร
อ๋อมากับชุดทหารเรือนะบ่าวเต้ยชุดบ๊อบบี้นะครับชุดทีมงานทหารเรือเขา
โค้ชโค้ชเขาบ๊อบบี้เป็นโค้ชเขา
อ่าบ๊อบบี้คือโค้ชนะครับมีคนแนะนำบอกมาอย่างนั้นนะครับ สิบเอ็ดต่อหกนะครับ เทพโยเปิดเทพโยยกเอ้ามงมาเรียบร้อย นาวินน้อยมากับโค้ชส่วนตัวนะครับทางทีมงานทหารเรือนะครับที่เขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ แล้วอีกสองคนรู้สึกจะเป็นนักกีฬาหุ่นล่ำบึกพอๆกันนะครับ ดูแข้งขาแล้ว
น่าจะเตะตะกร้อแตกใช่ไหม
ใช่ตีแล้วก็แตกทุกลูกแน่นอน หกต่อสิบเอ็ดนะครับเปิด เอายก ว่าไงนาวินกระทืบแล้วโดนเกี่ยวเจ้าเทพโยโอ้โหเอายกเข้ามาเทพโยว่าไงเทพโยว่าไงมองหัวเบี้ยว ลูกตะกร้อออก อ๋อโค้ชออฟ คงใช่มั้งคงใช้โค้ชออฟเหรอครับหุ่นพอๆกันนะครับ หุ่นพอพอๆกับน้องแบงค์นี่ครับหุ่นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับคุณสุวิชัยนะครับผู้ผลิตพิมพ์เสื้อลายนะครับเสื้อลายกีฬานะครับ เอส ที Sportswear นะครับเพื่อนสมาชิก ติดตามได้นะครับสั่งซื้อได้นะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับเสื้อสวยๆนะครับ เอส ที Sportswear นะครับหรือบ่าวเต้ยท่าบ่อนะครับ เอานะครับ ครับ ยกเข้าไปว่าไงนาวิน กระทืบไปโดนเกี่ยวเทพโยออกหลังสนามโอ้โห อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้นะครับนาวินน้อยเดินมาใกล้ๆป๋าบอกให้นาวินโทรหาเนี่ยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวจะให้ ให้เฟซของคุณสุวิชัยหรือบ่าวเต้ยนะครับให้นาวินโทรหานะ เดี๋ยวบอกนาวินให้ อ่าเดี๋ยวป๋าบอกให้นะบ่าวเต้ย เดี๋ยวให้เตะจบก่อนนะครับบ่าวเต้ย เดี๋ยวให้เจ้านาวินโทรหา เอาทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับ นี่เลยครับ นุ่ง กางเกงนี้เตะตะกร้อนะครับใครไม่รู้ว่าเป็นนักกีฬาก็หลงเหลี่ยมลงไปกระชักนะครับ เทพโยมงมาโดนเกี่ยวนาวินโอ้โหยกหล่นไป อยู่ที่เทพโยปักเข้าให้โอ้โห มีกำลังเท่าไหร่เตะเต็มข้อล่อเต็มเดี่ยวแล้วครับเจ้าเทพโยยังล็อกอยู่ เทพโยเซิร์ฟมานาวินเปิด เอายกเข้าไปนาวินว่าไงกระทืบแล้ว โอ้โห สายหนองคายมีแต่คนแข็งๆครับอ้าวขอบคุณมากครับคุณจตุรงค์ติดเหมาะนะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่ก็แข็งครับ เฮียเล็กคาแคร์สาธุสามสิบสี่นี่ก็แข็งครับ
หนองคายครับท่าบ่อ
อ่าหนองคายท่าบ่อเหมือนกันครับเฮียเล็กคาแคร์ เฮียเล็กเฮียเล็กนะครับจับคู่กับป๋าเตี้ยพระรามสามจะลงคู่ต่อไปนะครับ เจอกับป๋าหยัด จุฬานะครับ จับคู่กับตำกล้วยนะครับ เอาเปิดเอายกขึ้นมาเทพโยว่าไงเขียวมามั่งโอ้โหยังล็อกอยู่นะครับเจ้าเทพโย เทพก็คือเทพนะครับไม่ยอมให้เกมง่ายๆ ต้องล็อกร้อยเท่านั้น จะตุกแต้มเดียวเกมเหรอ เอาละครับเกมเดียวเกมไม่เกมเกมไม่เกมออกนะครับโอ้โห บอกเฮียเล็กหน่อยครับไก่น้อยถ้าบ่อคิดถึงอ้าวคุณจตุรงค์ เฮียเล็ก ไก่น้อยถ้าบ่อคิดถึงว่างั้น เอาละครับว่าไงกระทืบยอดโอ้ยดีนะครับอ้าว เฮียเล็กเสื้อให้เอาไปให้ที่ไหนเสื้อที่ประมูลได้นะ เฮียเล็กประมูลเสื้อได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้จะกลับไปเซ็ต
เอาเดี๋ยวเฮียเล็กจะพิมพ์ที่อยู่ให้ไปนะครับ ฝากให้เนี่ยครับป๋าทักมา
เต้ยเต้ยเอาเต้ย
ฮะ
ส่งเลขบัญชีเขาไปเลย
ส่งเลขบัญชีมาด้วยนะครับไอ้บ่าวเต้ยเดี๋ยวป๋าเล็กจะส่งที่อยู่ไปให้ ส่งมาให้ส่งมาให้ป๋าด้วยเด้อของป๋าได้ยังล่ะ
หรือพรุ่งนี้มาไหมถาม
ฮะ
พรุ่งนี้เต้ยมาไหม
พรุ่งนี้บ่าวเต้ยมาไหม
สาทรเนี่ย
พรุ่งนี้บ่าวเต้ยมาสนามไหมครับ บ่าวถามหาบ่าวเต้ยใช่ไหมมาไหมใช่ไหม
เออเต้ยมาสาทรหน่อย เอามาให้เลยพรุ่งนี้จะได้
บ่าวเต้ย
ของป๋าอิ๋วก็มีไม่เหรอใช่ป่ะ
อ๋อได้แล้วครับขอบคุณครับ ส่งที่อยู่ให้แล้วใช่ไหม ส่งที่อยู่ไปยัง
ยังนะ
อ๋อ เข้าครับอ่าโอเคไม่เป็นไรครับ ก็เอาแล้วครับเต็มไล่มาทันกันแล้วครับตอนนี้ เอาเปิดเอายก ปักเขาให้โอ้โห ยังยังอยู่นะครับ เอาบ่าวเต้ยส่งมาส่งมากับเฮียเล็กเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปเอากับเฮียเล็กถ้าได้แล้วนะ อันนี้ครับบ่าวเต้ยครับคุณสุวิชัยนะครับผู้ผลิตเสื้อพิมพ์ลายกีฬานะครับเสื้อกีฬาเสื้อตะกร้อเสื้อฟุตบอลนะครับสั่งได้นะครับบ่าวเต้ยนะครับคุณสุวิชัย เอส ที Sportswear นะครับเสื้อลายสวยๆ สิบเอ็ดต่อแปดเอาโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้าม เอาดูแลสุขภาพด้วยครับคุณสุวิชัย อยู่สนามก็ใส่แมสนะครับสวมหน้าเข้าหากันนะครับสวมหน้ากากทุกคนนะครับ เอาเปิดเอายก เหยาะโอ้โหซันแบ็กครับไม่หยอดนะครับโอ้โห ขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาติดตามนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวสนับสนุนการไลฟ์สดโดยเดชนาผู้สร้างหรือป๋าพง และบ่าวเต้ยท่าบ่อนะครับผู้ผลิตเสื้อพิมพ์ลายกีฬา เอส ที Sportswear เอาเซอร์ไปเทพโยเปิดเทพโยยกเข้ามาปักเขาให้ออก จบเกมโอ้โหเทพโยแพ้ให้นาวินน้อยไปที่สิบสองต่อแปดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวดูคู่ป๋าเตี้ยคู่กับเฮียเล็กพระราม เฮียเล็กสาธุนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ